หลังจากที่เราได้ปิดสมัยประชุมไปประมาณสองเดือนเศษที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่สินค้าทางการเกษตรในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยได้ออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือมันสำปะหลังหรือข้าวซึ่งราคาตกต่ำสุดๆในรอบสิบปีที่ผ่านมาดังนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยลงพื้นที่ไปก็เจอผู้ปลูกข้าวเป็นประจำก็ถามว่า ในข้าวนาปังฤดูผลิตที่ผ่านมา หกเจ็ดทับหกแปด เนี่ยเจ้าที่จากกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ลงพื้นที่ให้ชาวนาได้ลงทะเบียนในการเพาะปลูกบอกว่าเผื่อมีเหตุการณ์ใดๆรัฐบาลได้ให้การช่วยเหลือดังนั้นเองวันนี้ผมจะหารือกับท่านประธานไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวและกระทรวงเกษตรว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีเงิน ค่าเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรชาวนาเนี่ยไร่ละ หนึ่งพัน ในรอบที่ผ่านมาสิบไร่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยชาวนาในเขตวังทองและเนินปางบ้านผมเนี่ยอยากทราบครับท่านประธานครับว่าในรอบนาปังที่ผ่านมาซึ่งชาวนาขาดทุนยับเยินเนี่ยว่าจะได้ค่าเก็บเกี่ยวหรือไม่ดังนั้นอยากจะฝากประธานถามไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวและกระทรวงเกษตรว่าให้ออกมายืนยันว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวชาวนาในฤดูกาล นาปังปีนี้ว่าเขาจะได้หรือไม่ได้ถ้าเขาได้เขาได้ดีใจเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนในการทำงานในรอบที่ถึงนี้ถ้าเกิดออกมาแล้วเขาไม่ได้เขาจะได้ทำใจและเขาก็ได้หมดหวังว่ารัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยในการที่เขาทำนาปังในรอบที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ
ผม